เราแต่เขาไม่เชื่อหรอก
ครับ
มันนอนเฉยปากมันก็บอกโอ๊ยข้อยก็เชื่อเจ้านั่นล่ะข้อยก็เชื่อเจ้านั่นล่ะ
ครับ
อืมอืมแต่ไม่เออว่ายังไงก็แล้วว่ายังไงก็แล้ว
ครับ
เออตามหลักปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างหลวงพ่อท่านสอนเนี่ยหรือนี่หรอกท่านจะแค่ท่านจะดูคนก่อนว่าคนจะพูดยังไงยังไงไปที่แรกนี่ท่านจะจะไม่ว่าหรอก
ครับแม่ ครับ
เออถ้าเข้าไปมาทีแรกน่ะเขารู้ว่าเรายังไงไงเขารู้แต่เขายังไม่ว่าเขาต้องคอยดูก่อน
ครับ ครับ ครับ
คอยดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเป็นยังไงฟังยังไงฟังยังไงก็พูดไปตามก่อนเพราะว่าท่านจะดุเลยไม่ได้เอง
ครับ
แม่ก็เหมือนกันไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่หลวงปู่แม่ก็มีอาการแบบนั้นเหมือนกันถึงบอกว่าบางคนเนี่ยถึงเขาจะว่ายังไงเราก็ต้องนิ่งฟังเขาก่อน
ครับ ครับ ครับ
พอถึงเวลามันจะว่าเอง
ครับ
ถึงเวลามันจะออกมาเอง
อืม
มันจะออกมาเองถ้าเราไปมาปั๊บเราไปว่าเขาเลยไม่ได้ดิ
ใช่
ก็เขายังมัน
เขา
เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่
ครับ
อืมเขา
บางทียังไม่เคยมีพื้นฐานเนาะแม่เนาะ
บอกเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่
ครับ ครับ
อย่างคุณยายคนนั้นที่เขาส่งมาวันนั้นเห็นว่าแม่ดาวเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เลย
ครับ
แล้วไม่ได้นะไม่อยู่เลย
ครับ
ไปแล้ว
ครับ
<laughs>
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่ว่าด่าครั้งเดียวนะไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะ
ครับ
ทำไม่ถ้วนเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยต้องพูดให้ถึงสุดเลยถึง
ครับ
ถึงนั่งลงถึงทำแต่จะได้กี่วันก็ไม่รู้นะเดี๋ยว
ครับ
<laughs> เราเวลาเวลาเวลาเขาเวลาเราพูดไปเนี่ยเขาไม่รับฟังไง
ครับ
เขาไม่เปิดจิตรับ
เออ ยังไม่เปิดจิตเปิดใจรับฟัง
แมนพอเปิดจิตรับเนี่ยถึงด่าก็ไม่ถึงใจ
ครับ
ถึงจะยังไงก็ยังไม่ถึงใจ
ครับ
เออเขาก็ยังเจออยู่เอ้าว่ามาดุแล้วคือคือเก่าอยู่เป็นว่าล่ะ
ครับ
คนที่บอกโอ้เหนื่อยกูก็เหนื่อยมันเกิดเหนื่อยแล้วเนี่ยคนคนที่จะไปแทงเนี่ยมันเหนื่อยแล้วนะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ไม่แทงมันแทงอยู่บ้าง
ครับ
แต่มันเหนื่อยเราเหนื่อยไปเหนื่อยมาความเหนื่อยนั่นแหละทำให้ผู้ผู้ชี้พุ่งออกมาเหมือนกันไม่ใช่ตั้งแต่คนที่จะฟังนะมันมันเหนื่อยมากมันก็มีอารมณ์แบบเอ้าง่ายนะประมาณเนี้ยเออพอไปเจอตรงนั้นมันก็มันก็หลงตัวเองนึกว่าเขานี่เราไม่จะไม่เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ฟังปุ๊บอย่างที่จริงเนี่ยพูดตามหลักนะตามแม่เจอเจอปัญหาปัญหาเรื่องเรื่องแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าพูดพูดดีๆนี่จะไม่ค่อยเอาหรอก
ครับ
อ่า
พูดดี ๆ ก็ไปติดตรงดีนั่นแหละ
บอกบอกก็นึกว่านึกว่ายังยังไม่ถึงใจ
ครับ
เออถึงเราเขาถึงครูบาอาจารย์ถึงอยู่อยู่อยู่บางทีนี่สังเกตเพื่อนเป็นอย่างคือด่ากูเนี่ยกับตรงไหนกูคือยังไงนั่นแหละต้องให้คนที่รับฟังต้องมีความโกรธ
อืม ถูก
นี่ถ้าไม่โกรธไม่ออกหรอก
ถูก ใช่
กิเลสมันไม่ออก
เพราะคือมันต้องโกรธแล้วให้เห็นไอ้ตัวไอ้ที่มันโกรธนั่นน่ะ
เออ เออ
ครับ
แม่เคยเป็นดิ
ครับ
เอ๊ะไม่ว่าบางทีนี่โกรธถึงร้องไห้เลยนี่
เนี่ยแม่แม่พูดตรงเนี้ยถูกต้องเลยเพราะว่าถ้า
อืม อืม
ตราบใดที่ไอ้ตัว ไอ้ตัวโกรธมันยังซ่อนอยู่เนี่ย
ว้ายนั่นแหละของจริงอ่ะมันถ้ามันออก
มันละเอียดนะแม่ ครับ
มันออก
ถ้ามันออกมาให้เราเห็นเนี่ย มันจะมันจะ
เออ ถ้าดับตรงนั้นได้ใช่ได้
ครับ
เนี่ยโกรธไม่โกรธธรรมดาดิ
ครับ
ร้องไห้ร้องไห้ไปร้องไห้มาพอร้องไห้บางทีเราก็หมมันก็มีมันก็มีบุญเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อืมอ้าว กูก็ยังสิมาให้ของพ่อปานนี้เนาะแม่นว่าล่ะ
อืม ครับ
เฮาต้องหาข้าวเฮาต้องหาผู้ใดเออแม่นว่าล่ะ
ครับ ครับ
เราก็ดูตัวเองเราก็กลับไปดูโอ้แม่นว่ามันจะเอออะไรวะเนี่ย
ครับเออ
เออ
ใช่
เราต้องรักเราเราก็มาบอกอย่างเนี้ยทำไมต้องไปพูดตรงๆคือกันภาษาลาวเขาจะบอกคอยสิก่อนซ่อนใจคอยภาษาซ้ำเจ้า
ครับ ครับ
เนี่ยมันจะมีตัวนี้สู้กันนะ
ครับ ถูก
เพราะจริงๆพอสู้พอสู้กันปุ๊บเนี่ย
ครับ
เนี่ยที่จริงท่านกระตุ้น
ครับ
เราเลยโกรธมาก
อืม
เสียใจมากพอเสียใจไปจริงๆแล้วก็ก็มาคิดได้ละมันโอ้มันว่าล่ะโกรธซะก่อนนะต้องเจอต้องเจอต้องสู้กันก่อนนะ
จะ ครับ ครับ ถูกครับแม่
เออ ถึงถึงหลวงพ่อหลวงปู่ก็จะว่ายังไงแต่ผู้ที่รับฟังเนี่ยจะสู้ก่อน จิตมันจะต้านก่อนนะ
ครับ ครับ
พอต้านแล้วก็อ้าว พอต้านแล้วก็ มันก็เงียบลงพอมันเงียบลงแล้วจิตมันนิ่งมัน
ครับ
มันนิ่งปุ๊บมันก็บอกว่าโอ้พอเป็นจังซี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีทางออกเลยพอมันนี่ปั๊บทุกอย่างมันดับ
ครับ ครับ
อืมก็เรียกว่าโอ้เราก็มองเห็นโอ้ นี่แม่เคยเป็นหลวงพ่อเคยเคยว่าเพราะว่าปั๊บท่านก็คงจะว่าแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
อืมเพราะว่าแล้วปั๊บ โอ้ ตั้งสอนจังซี่เนาะอันนี้พอนั่งปั๊บ เพิ่นเป็นไผวะ เราเฮามีไผวะหมายว่า
ครับครับ
คำว่าเราเป็นใครนี่หมายถึงว่าครูครูบาอาจารย์ไม่ใช่พ่อใช่แม่เรานี่เวลาเราโกรธ
ครับ ครับ
มีนะแม่เป็นนะ
โอ้นั่นน่ะ
อ๋อถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
ทำไมต้องมาว่าเราอย่างนี้
ครับ
เออวันนี้พ่อพ่อบอกว่าอย่างนี้เราบอกว่า เอ๊ะมันมันจะมีเอ๊ะอยู่นะ
ครับ
อ่ะสงสัยนี่คือเอนะเออว่าเอ
ครับ